สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เริ่มกันที่การแข่งขันกอล์ฟประเภทกอล์ฟชายในวันที่สอง ปรากฏว่าพัชรคงวัดใหม่ตีเกินไป สี่ โอเวอร์พาร์ สกอร์รวม สอง วันอยู่ที่ สาม โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสี่ ร่วม ขณะที่กิรเดชอภิบาลรัตน์ตีเกินไป สอง โอเวอร์พาร์ค่ะ สกอร์รวม สอง วัน ห้า โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ร่วม ยิงปืนในประเภทปืนสั้นอัดลม ยี่สิบห้า เมตรหญิง ธัญพรพฤกษากร ทำได้ ห้าร้อยแปดสิบ คะแนน อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า นะคะ กมลลักษณ์แสนชาได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน อยู่ในอันดับที่ สามสิบสาม โดยทั้งสองคนไม่ผ่านรอบคัดเลือก เรือพายประเภทเรือกันเชียงเดี่ยวชาย เปรมณัฐวัฒนานุสิทธิ์ ทำเวลาได้ เจ็ด นาที สิบแปดจุดห้าแปด วินาที อยู่ในอันดับที่ สามสิบ ในรอบจัดอันดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ขณะที่เรือใบค่ะ เป็นประเภทเรือใบเล็กหญิงรอบ สองถึงสาม โซเฟียเกลมอนโกเมรี อันดับที่ สามสิบเจ็ด จาก สี่สิบสาม เรือใบเล็กชายรอบ สามถึงสี่ อาทิตย์มิเคลโรมานิก อยู่ในอันดับที่ สามสิบแปด จาก สี่สิบสาม แบดมินตันในประเภทชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศ กุลวุฒิวิทิตสารสามารถเอาชนะฉียู่ฉีจากจีนซึ่งเป็นมืออันดับที่หนึ่งไป สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะคะ ส่วนกรีฑาในประเภทขว้างจักรหญิงรอบคัดเลือก สุเบนรัตน์อินแสง ทำได้ ห้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด เมตร อยู่ในอันดับที่ สามสิบ ไม่ผ่านรอบคัดเลือกค่ะ ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กอล์ฟในเวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นกอล์ฟชายแข่งขันกันในวันที่ สาม นะคะ พัชรคงวัดใหม่และกีรเดชอภิบาลรัฐจะลงทำการแข่งขัน ส่วนแบดมินตันในประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศ รัชนกอินทนนท์มืออันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกพบกับเกรกอเรียมาริสกาตุนจุงจากอินโดนีเซียแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ นาที กรีฑาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้า นาที เป็นการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบคัดเลือกค่ะ เอาใจช่วยภูริพลบุญสอนกันนะคะ ส่วนจักรยานในเวลา สิบหกนาฬิกาประเภทโรดเรสชาย ธนาคารชัยยาสมบัติจะลงทำการแข่งขัน ว่ายน้ำประเภทฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรหญิงเจนจิราศรีสะอาด ลงแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกา ขณะที่มวยสากลรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมหญิงรอบ แปด คนสุดท้าย จุฑามาศรักษาจะพบกับวู่หยูจากจีนในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีขณะที่ในรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิงรอบ แปด คนสุดท้ายค่ะ จันแจ่มสุวรรณเพ็งพบกับบูเซนาสซูเมเนลีจากตุรกี ลงแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาที เรือใบค่ะ เรือใบเล็กหญิงรอบ สี่ถึงหก โซเฟียเกลมอนโกเมรีลงแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และเรือใบเล็กชายรอบ ห้าถึงหก อาทิตย์มิเคลโรมานิก จะลงแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที จากนั้นไปดูสรุปเหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จีนอยู่ในอันดับที่หนึ่งค่ะ สิบสาม เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง ฝรั่งเศสตามมาเป็นอันดับที่สอง สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง ออสเตรเลียอันดับที่สามนะคะ สิบเอ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง สหรัฐอเมริกาอันดับที่สี่ เก้า เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน สิบหก เหรียญทองแดงสหราชอาณาจักรอยู่ในอันดับที่ห้าค่ะ เก้า เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง ส่วนทัพนักกีฬาไทยยังคงต้องส่งกำลังใจเชียร์ ให้สามารถคว้าเหรียญรางวัลเหรียญแรกในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ มาให้ได้นะคะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel